ยอมเป็นพี่
ครับ fitting ครับวันนี้
แล้วพี่ออฟทำงานเกิดอะไร
ก็ fitting กี่หมื่นฟ้าแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่ปล่อย pilot ออกไป ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะ2 ล้านวิวแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยแล้วได้เลิกสักทีเพราะว่าน้องๆก็พร้อมแล้วสำหรับที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ เราก็เลยเตรียมการ fitting แล้วก็เดี๋ยวจะ บวงสรวงเร็วๆนี้เนาะครับ
พอใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ น้องๆ energy เยอะ ใช่ไหมครับใช่ค่ะ ก็อยากฝากแบบ ทุกคนแบบช่วยเชียร์ เพราะว่าตอนนี้เราพร้อมแล้ว เราพร้อมเดินเกมแล้วค่ะคุณแม่
มาดูมาจากมา
ได้ครับ ได้ สวัสดีครับโทมัสครับรับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ
สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นพันลีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอินนะคะรับบทเป็นจอย
ครับแพทครับรับบทเป็นไทย สวัสดีครับเจมส์ครับรับบทเป็นครับ สวัสดีครับภูครับรับบทเป็น
ครับก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบ ได้มา fitting แบบลองชุดอะไรหลายๆอย่างแบบเรายังไม่เคยใส่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เมื่อคืนพี่โทมัสบอกนอนไม่หลับเลย
เพราะว่าตื่นเต้น ใช่ ใช่ครับ ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากเลยครับเพราะว่าเป็นวัน fitting ของซีรีส์ Your Sky ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับที่ได้แบบมาลองชุดแล้วก็มา เดินเล่นหนังจริงๆเพราะว่า
เดินเล่น
ในบรรยากาศของกอง ไม่เครียดเลย สนุกมากๆก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอพี่ๆทุกคน
เราพร้อมเต็มที่เลยใช่ไหมเรียนเสร็จแล้ว
ครับพร้อมเต็มที่แหละครับ เพราะว่าแบบก็เวิร์กช็อปมา หนักมากครับแล้วก็แบบ เวิร์กช็อปบ่อยเวิร์กช็อปถี่ก็รู้สึกว่าพร้อมนะครับในการที่จะเปิด
กอง
กล้อง กล้อง
เปิด
เปิดกล้อง อ๋อเปิดกล้อง
กล่อง
ก็ ตื่นเต้นครับก็เป็นครั้งแรกที่ ได้ มีการแสดง ใช่ครับตื่นเต้นมากครับสำหรับปีแรก ครับผม
ก็รู้สึกดีใจที่ อยากให้มันเป็นแบบนี้
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสแสดงในเรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ช่วงที่ผ่านมาเวิร์กช็อปกับ ตัวละครรู้สึก ว่า รู้จักกับตัวละครมากขึ้นด้วย
ค่ะของนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับบทเป็นจอยที่ได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะ ส่วนที่ผ่านมาก็มีการเวิร์กช็อปหนักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครที่ได้รับก็ รู้สึกค่อนข้างที่จะเหมือนตัวเอง แต่ก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องปรับเข้ากับตัวละคร
ก็ตื่นเต้นสุดๆเลยครับก็เวิร์กช็อปมา รู้จักตัวละครตัวเองก็รู้จักตัวละครของพี่ๆทุกคนแล้วก็สนิทกับพี่ๆทุกคนมากขึ้นครับ ก็ฝากติดตาม Your Sky กี่หมื่นฟ้า
เอามาดูพี่ออฟดีกว่านะ
ครับ
ยังไงคะกับการเลือกโทมัสก้องที่มากับดีฟ้าแล้วก็การเข้ามากับดีมาก
อ๋อก็อื่นก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนเลยแฟนนิยายด้วยซีรีส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าให้การสนับสนุนจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า pilot ก็คือเดินทางสู่2 ล้านวิวแล้วคือรู้สึกกระแสดีมากๆส่วนการเลือกซีรีส์ก็อย่างที่เคยอธิบายเลยเราพยายามที่จะหา character ที่ตรงกับ บทนะครับเป็นก่อนอันดับแรกครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่น้องเองก็เหมือนกับว่าตั้งใจมากๆเลยครับทุกคนเลยในที่นี้ที่น้องๆเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็ให้สมกับที่แฟนๆแบบให้การ support ดีขนาดนี้
ที่เราคาดหวัง
ก็จริงๆเราก็คาดหวังนะเพราะเราก็รู้สึก ถึงพลังความรักของแฟนๆทุกคนแล้วก็ความตั้งใจของน้องๆทุกคนด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นซีรีส์ที่คิดว่าเป็น feel good ที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีในซีรีส์เท่าไหร่แบบ feel นี้นะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากทำให้มันดีที่สุดนะครับสมกับที่ทุกคนรอคอย
น้องเปิดกล้อง
ครับอ๋อเราจะเปิดกล้องกันปลายเดือนนี้นะครับ ก็ เริ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะมีบวงสรวงก็เดี๋ยว เชิญพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็แฟนๆให้กำลังใจด้วย แล้วก็ จะเปิดกล้องในเดือนนี้แล้วก็จะลุยถ่ายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะ plan on ในปีนี้แน่นอน แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าวันไหนช่องทางไหนครับผม
เรียกว่าอดใจรออีกแป๊บนึง
ใช่ครับ แต่ว่าก็ ยังเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ดูตามหน้างานด้วยว่า performance ของแต่ละคนเป็นยังไงว่าการถ่ายทำมันจะเร็วไหมหรืออย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าน้องๆก็มีการเวิร์กช็อปกันอย่างแบบเต็มที่ใช่ไหมครูก้ายังไง
ใช่ครับ
แต่นะคะด้วยที่ไง
ใช่
การันตีคุณพูดอะไร
ก็คือเรื่องนี้ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปเองแต่ว่าก็ส่ง เวิร์กช็อปกับ ครูสองท่านก็คือจริงๆมีครูหลายคนมากๆเลยกับเรื่องนี้แล้วก็เห็นครูก็ให้ feedback มาว่าน้องพร้อมแล้วที่จะแบบ ถ่ายทำ ก้าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อม ช่วยด้วยค่ะ หนูใช่ไหม
ใช่ การันตี
ไม่เอาจริงๆเวลาเคมีพุ่ง แฟนๆก็จะแบบชอบกันใช่ไหม ก็คิดว่าจริงๆแล้ว เคมีของแต่ละคนเกิดขึ้นด้วยความสนิทกันแล้วก็มีความธรรมชาติก็เลยทำให้แบบ แฟนๆตกหลุมรักได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยเวลาน้องเขาเขินกันเองเราก็เขินไปด้วยใช่ไหมนะคุณแม่ เนาะเนี่ยจริงๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบก็เขินกันเองก็ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ ของซีรีส์ รักโรแมนติก มันเป็นเสน่ห์ของซีรีส์รักโรแมนติกอะเมื่อไหร่ที่น้องอินกับตัวละครหรือว่าน้องอินกับความรัก เนาะ
ครับ
ก็จะทำให้เราเขินไปด้วยแล้วน้องก็จะเขินไปด้วย
เขาก็เลยแค่ตบตาก็
หนูว่าแล้วก็ดีแล้วนะ
แล้วก็ต้องเขินกันบ้างเนาะ
มันก็ต้องเขินกันเวลาเขินกันเราแบบ เราก็จะแบบรู้สึกอินกับเขาไปด้วยไง ใช่ไหม เขินไหมเขิน
ครับ
พูดไปอย่างไม่เสียภาพคน ได้หนูว่าเราสามารถกลับมาใช้คำว่าฟินจิกหมอนขาดได้เลยณตอนนี้ นี่ฝึกหรือยังฝึกฟินจิกหมอนหรือยังคะ
จิกไงจิกไง
เพิ่งตัดเล็บไป
จบละ
งงมาก
แล้วเราเปลี่ยนเราเป็นแบบกระบอกหนักแทน
ได้
เราต้องเตรียมกระมังมารอ
หนูว่ากระมังเล็กไป
เราต้องเตรียมอะไร
เราต้องเรียกแม่น้ำ
หลัง
ปล่อยให้ไหลไป
ไหลไป
ลอยลงสู่ทะเลค่ะ
เป็นกำลังใจ หยอกเลยค่ะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็นน้องๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นะครับก็เป็นซีรีส์ feel good แต่ว่าจริงๆก็แฝงแบบแนวคิดน่ารักน่ารักอะไรบางอย่างเหมือนกันนะแบบว่านอกจากจะมีความสุขกับการได้เห็นเคมีของแต่ละคนแล้วแน่นอนว่า เราเองก็พยายามที่จะสอดแทรกอะไรบางอย่างไปที่มันดูแล้วแบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับเกี่ยวกับประเด็นแบบน่ารักน่ารักเนาะของความเป็นมิตรภาพต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ใครที่คิดถึงแบบซีรีส์แนวแบบ feel good เนี่ยอย่างที่บอกไปมหาลัยหรือว่าความ อะไรเงี้ยครอบครัวเบาๆแล้วก็มิตรภาพของแบบพี่น้องเกี่ยวของแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็อยากแนะนำให้ดูเรื่องนี้ครับผมจริงๆอย่างที่ได้เคยแจ้งไปว่าตัวของนิยายได้มีการแบบว่าดัดแปลงมาเป็นบทซีรีส์ครับก็จะมีการดัดแปลงประมาณนึงเลยแต่ว่าก็ได้คุยกับนักเขียนแบบกันเรียบร้อยครับก็ใครที่เคยอ่านนิยายมาก็ ยังจะมีกลิ่นอายของนิยายนั้นอยู่แต่ว่าก็ยังสามารถลุ้นกับเนื้อหาได้เพราะว่าก็มีหลายอย่างที่มีการแบบปรับเปลี่ยนก็คือสนุกแน่นอนครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเร็วๆนี้ก็จะบวงสรวงแล้วนะครับแล้วก็ on air ในปีนี้แน่นอนก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับในเพจนะครับ Your Sky นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าย ดูมันดิแล้วก็MandeeWork นะครับก็เข้าไปดูแบบว่าความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาครับ โอเคไหม
ได้ครับ
เอเนจีฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
เฮ้
โทมัสก้องฝาก
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ ก็ฝาก <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับที่มาหาพวกผมครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ คอย support พวกผมอยู่ครับ แล้วก็เล่นแท็ก FittingYourSkySeries ครับดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ได้คุยกับพี่ๆในตอน เขย่าคนไม่ออก ครับล้อเล่นครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ เพราะว่า แบบ feedback จากพี่ๆนั้นแบบ คุณค่ากับพวกผมมากครับก็เป็นกำลังใจให้พวกผมได้เยอะมากๆเลยครับผมว่าพวกผมก็จะสู้กันไปต่อครับแล้วก็จะทำให้ผลงานนี้นะครับมันเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะว่า พวกเราทุกคนก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบตั้งใจมากสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เย้
โอเคค่ะ ถ่ายค่ะผมเดี๋ยวเอาเข้ามา
ถ่ายปกได้สารไหม
ต้องโพสเหรอ แม่
ต้องโพสเหรอครับ
โพสอยู่แล้วไปที่รัก
กล้องไหน
อะไรของต้องมีนะคะต้องมีนะ สองสามขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อะไรของต้องมีนะ ขอบคุณค่ะต้องมีนะคะ เดี๋ยวของต้องมีค่ะ